คนเยอะมากนะคะทุกคน เราไม่รู้ว่าหน้าใครต่อหน้าใครนะทุกคน ไปต่อ ถามตำรวจว่าอยู่ไหนก็ไม่กล้าถามนะคะ ไปถามมารอบนึงแล้วนะคะทุกคน เดิน เดินหลงเดินงงนะคะทุกคน เมืองใหญ่มาก เราจะข้ามถนนนะคะ ข้ามได้หรือเปล่าไม่รู้รถตำรวจก็มานะคะ วิ่งก่อนนะคะ ไป เราไปดู เพราะว่าถ้าเราจะเดินตรงไปถนนนี้นะคะทุกคน โอ้โห ล้มนะคะ ลมมากแรงนะ ลมแรงมากนะคะทุกคน มีแต่ของมียี่ห้อนะคะทุกคน ดู ดูบ้านเมืองก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดูช่างภาพนะคะทุกคน ไป วันนี้ไปตรงไหนได้ก็ไปก่อนนะ จะได้นะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนเราก็จะได้นั่ง ดื่มนะคะ ตาปากแดงๆนั่งดื่มนะคะ เมืองหลวงกันนะคะ ก็จะใหญ่อย่างนี้นะคะ เมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคน ฝนก็ตกก็ยุกกระยิกนะคะ โชคดีนะคะพี่นีนั่งรถไฟไปไหนก็ไปได้นะ ทำตั๋วครึ่งราคาไว้นะคะทุกคน แต่ว่าเดินไปเดินมาเราก็จะต้องระวังรถด้วยนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เราจะไปไหน ก็เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลยอะ เราอยู่เมืองเล็กๆเงียบๆนะคะ พอเราเข้าเมืองใหญ่เข้ามา เราก็ ก็มีหลายเชื้อหลายชาตินะคะทุกคน เดินก็จะชนกันนะคะ เราจะไปตรงไหนนะคะ โอ้โห จะเข้าร้านอาหาร หูป้าดง รถจักรยานก็เกือบจะชนพี่นีตายแล้วค่ะ <laughs> เราก็จะไปเมืองเก่านะคะ ทั้งรถนะคะ ทั้งจักรยานนะคะทุกคน มัวแต่เดินดูอะไรก็ไม่รู้จักรยานก็จะชนเราแล้วเราผิดนะคะทุกคน ไม่ใช่จักรยานผิดนะคะ พี่นีผิดนะคะ <laughs> มาค่ะทุกคน เที่ยวเมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์ด้วยกันนะคะ มันจะมีถนนร้านอาหารคนไทยนะคะทุกคน เราไปดูกันนะคะ แล้วเรามาเนี่ยอยู่สวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าเราคุยคนละภาษากันนะคะ เมื่อเราคุยกันคนละภาษา ก็เหมือนต่างบ้านต่างเมืองนะคะทุกคน เขาใช้ภาษาฝรั่งเศสเออเยอรมันกันนะคะทุกคน ร้านน้ำหอมนะทุกคน ร้านน้ำหอมชื่อดังนะคะ คนทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้นะคะ มาอยู่บ้านอยู่ช่องกันนะคะออกกัน <laughs> เมืองที่พี่นีอยู่นะ ผู้คนก็มาเยอะขนาด ไม่งั้นเขาจะเรียกเมืองหลวงได้ไงใช่ไหมคะ มีรถรางรถรางรถประจำทาง เราขึ้นไปได้แต่เราจะกลับมาสถานีรถไฟได้หรือเปล่าก็ไม่ คนก็เดินนะคะ ทุกคน